อนมกราคมนี้หรือในขณะที่คุณมาดูคลิปนี้เนี่ยชาวราศีกุมภ์กำลังจะได้รับแสงสว่างกำลังจะมองเห็นทางออก
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์แอนค่ะก้าวแรกของปี หกเก้า ชาวราศีกุมภ์ก้าวไปในทิศทางไหนดี
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
การทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายแบบภาพรวมของชาวลัคนาและราศีกุมภ์เท่านั้นค่ะหากต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักมาจองคิวกับแอดมินได้ค่ะตาม Line ไอ ดี ด้านล่างเลยค่ะอย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าก้าวแรกของปี หกเก้า ชาวราศีกุมภ์ก้าวไปในทิศทางไหนดีคราวนี้แอนเปิดไพ่ให้เป็นไพ่โอกาสของชาวราศีกุมภ์ค่ะจริงๆแล้วไพ่เป็นไพ่โอกาสนะคะแต่จะบอกว่าอ่ะอันนี้โชว์ไพ่ให้ก็ได้ไพ่ของชาวราศีกุมภ์เนี่ยได้ไพ่แสงสว่างนั่นหมายความว่าในช่วงต้นปีนี้เดือนมกราคมนี้หรือในขณะที่คุณมาดูคลิปนี้เนี่ยชาวราศีกุมภ์กำลังจะได้รับแสงสว่างกำลังจะมองเห็นทางออกหรือในอีกมุมนึงไพ่บอกว่าชาวราศีกุมภ์เองเนี่ยแหละที่จะต้องเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองเพราะจริงๆแล้วอ่ะพอเข้าปีมาปุ๊บอะค่ะพอเข้าปีใหม่เนี่ยเนาะชาวราศีกุมภ์อยากเดินไปข้างหน้าอยากได้ความสำเร็จอยากมีงานหลายอย่างมันเหมือนกับชาวราศีกุมภ์เนี่ยอยากมีความอยากไปหมด
อืม
แต่ความอยากในที่เนี้ยก็ยอมรับว่าไพ่ที่คุณได้เนี่ยเป็นไพ่ว่างเปล่านั่นหมายความว่าความอยากในที่เนี้ยมันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นช่องทางเลยหรือต่อให้คุณเห็นช่องทางแล้วชาวราศีกุมภ์ได้ลองทำแล้วได้ได้ลงมือแล้วโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องโซเชียลเนาะคุณได้ลองทำแล้วคุณได้ลงมือแล้วแต่คุณยังไม่ได้เห็นผลของมันอะเพราะในสิ่งที่คุณทำมันเป็นการกระทำที่ไม่ใช่ฉาบฉวยนะแต่มันเป็นการกระทำที่ทำตามเขาทำเหมือนเขาแต่มันไม่มีความเป็นตัวของตัวเองทำให้ชาวกุมภ์อะได้รับผลตอบรับแบบคือผลตอบรับถ้าเอาตามตามไพ่คือผลตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะเขาบอกว่าภาพลักษณ์อะดูเหมือนจะดีแต่จริงๆแล้วอะข้างในชาวกุมภ์อะถ้าเปรียบเทียบเป็นการงานละกันก้าวที่ชาวกุมภ์จะเจอในช่วงต้นปีก็คือภาพลักษณ์ดูดีแต่งานภายในจริงๆแล้วมีปัญหาเหมือนชาวกุมภ์อะค่ะจะมีปัญหาเรื่องการจัดการโครงสร้างของงานการวางแผนงานการจัดการงานภายในแต่ถ้าถามว่าเรื่องของเอ่ออันนี้อันเปิดไพ่ให้คือเป็นเรื่องของรายได้การเงินเนาะรายได้การเงินก็ต้องยอมรับว่าเป็นช่วงจังหวะของการรั่วไหลด้วยเหมือนกันถ้าชาวกุมภ์ตอนเนี้ยสิ่งที่ควรทำแล้วกันอันบอกได้เลยว่าตัวเองต้องเป็นแสงสว่างให้ตัวเองอะไรที่มัน เรารู้ว่าเรื่องเนี้ยมันยื้อกันไปมันก็ไม่ดีอะ จริง ๆ แล้วชาวกุมภ์เป็นคนฉลาดนะ คุณเห็นเลยว่า เออ จริง ๆ สิ่งที่กูทำอยู่เนี่ย หลอกตัวเองเปล่าวะ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ดีแบบนั้นหรือเปล่าวะ หรือเวลาเรา present ผลงานออกไป เรา present ว่ามันดี แต่จริง ๆ เรารู้อยู่แล้วว่า อะไรที่มันจะเสียหาย ไพ่เขาบอกว่า เออ ถ้ารู้อยู่แล้วอะ ระวังเรื่องนั้นหน่อย หรือไปจัดการให้มันดีเสีย หรืออะไรที่ความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่ดีก็แยกกันไปเสีย เลิกเสีย เหมือนข้างหน้าดี แล้วเราคิดว่าอันนั้นน่ะมันจะดี แต่จริง ๆ แล้วข้างในอะมันว่างเปล่า
อืม
อืม
คราวนี้เหตุผลที่ทำไมชาวกุมภ์เนี่ยรู้สึกว่าคลุมเครือ เพราะว่าตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกามาจนถึงสัปดาห์สุดท้ายก่อนปีใหม่ ชาวราศีกุมภ์เนี่ยไปเจอสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนในเรื่องของการเงิน
อือฮึ
และความไม่ชัดเจนหรือไม่แน่นอนที่เกี่ยวกับตัวบุคคล โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีผลกับผลประโยชน์ของชาวราศีกุมภ์โดยตรง มันทำให้ชาวราศีกุมภ์เนี่ยรู้สึกว่าสั่นคลอน หรือว่า
อืม
ไม่มั่นคงในอารมณ์ แล้วมันก็กระทบถึงในเรื่องของการตัดสินใจ รวมถึงความคิดความอ่านที่เกี่ยวพันกับรายได้หรือผลประโยชน์
อืม
โดยเฉพาะชาวราศีกุมภ์ที่เป็นคนทำงานฟรีแลนซ์ ทำงานอิสระหรือเจ้าของกิจการ
อืม
โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายนะ ขายอยู่ดีๆอ่ะแล้วเจอสถานการณ์ สถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในช่วงนั้นอ่ะ มันทำให้ชาวราศีกุมภ์เนี่ยรู้สึกว่าไม่มั่นใจกับสถานการณ์ที่ตัวเองเผชิญ จะไปต่อหรือพอแค่นี้
อือฮึ
หรือจะกำลังจะขยับขยายแล้วมันเจอเหตุการณ์ทำให้เราสะดุด ทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ จะขยับขยายดีไหม หรือเอาแค่นี้ หรือถอยตั้งหลักก่อน มันเจอสถานการณ์แบบนั้น
อืม
แต่ในทางกลับกัน พอผ่านปีใหม่มาปุ๊บ สถานการณ์พวกนั้นคลายลง แต่เรายังติดอยู่กับความรู้สึกนั้น
อืม
มันยังกลายเป็นคนแบบย้ำคิดย้ำทำน่ะ จากสถานการณ์ชั่วครู่ชั่วคราวที่คุณสัมผัสมาช่วงปลายปี
อืม
เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมภ์ที่ติดอยู่จริงๆแล้วคือความรู้สึก ไม่ได้สถานการณ์จริงๆภายนอก แค่เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นคงทางอารมณ์ มันทำให้มันกระทบทุกอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมการเงินเนี่ย จะบอกว่าตอนนี้ชาวราศีกุมภ์เนี่ยสามารถตัดสินใจในเรื่องของการเงินได้เลย ชาวราศีกุมภ์มีโอกาสที่จะเจอเรื่องดีๆ หรือว่าเจอโอกาสทางการเงิน ถ้าคุณยิ่งสลัดความย้ำคิดย้ำทำได้เร็วมาก โอกาสทางผลประโยชน์ทางการเงินและผู้ใหญ่ใหม่ๆก็จะเข้ามาเร็วมากเช่นกัน
อืม คราวนี้เรามาดูเรื่องที่ต้องแก้บ้างค่ะ เรารู้แล้วว่าเราจะต้องก้าวไปในทิศทางไหน
อืม ครับ
แต่เรื่องที่จะต้องแก้ไขของชาวราศีกุมภ์ค่ะ ไพ่บอกว่าชาวราศีกุมภ์ที่มาเจอคลิปนี้ แล้วคุณกำลังจะมีหนี้เพิ่ม
อืม
มีแบบ ณ ปัจจุบันเนี่ยมีหนี้สินสองอย่างอยู่แล้ว สองอย่าง สองทาง สองก้อนใหญ่ๆ แต่จะมีหนี้เพิ่มขึ้นมา เขาบอกว่าในช่วงต้นปีนะ มกราคมกุมภามีนา หรือถ้าคุณมาดูคลิปนี้ในตอนไหนเนี่ย ช่วงสามเดือนเนี้ย ตัดสินใจดีๆก่อน เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะ เหมือนเกินตัว ใช้จ่ายเกินตัวหรือหนี้ก้อนใหญ่เกินไป ถามว่าแบกรับได้ไหม แบกรับได้แหละ แต่มันเป็นการแบกรับที่มัน มันเหนื่อย เพราะฉะนั้นจะตัดสินใจอะไรต้อง ต้องดูความพอดี นี่คือสิ่งที่ชาวกุมจะต้องแก้ไขค่ะ
อืม
แต่ไพ่เขาชมชาวกุมอย่างหนึ่ง เขาบอกว่าชาวกุมอะแม้ว่าคุณจะต้องแบกรับเรื่องเงิน แบกรับเรื่องหนี้สินนะ แต่มีอย่างหนึ่งคือชาวกุมไม่เป็นไพ่น่ารักมาก คือเขาบอกว่า ไพ่ใบนี้มันจะมีแบบว่าต่อให้ไม่ถูกหวย แต่แมวที่อยู่ด้วยก็ไม่เคยลำบาก นั่นหมายความว่าต่อให้คุณยังไม่ถูกหวย
อืม
ยังไม่มีโชค ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เงินในอนาคต หรือต่อให้มีหนี้สินยังไงก็ตาม แต่คนที่อยู่ในสภาวะแวดล้อม คนที่อยู่แวดล้อมกุมเนี่ย กุมดูแลเขาเป็นอย่างดี กุมดูแลแมวอย่างดี ดูแลลูกหลานอย่างดี ดูแลคนเฒ่าคนแก่ในครอบครัว เหมือนช่วยเหลือเขาอย่างดีค่ะ หรือไม่ก็ต่อให้ชาวกุมรับภาระเรื่องหนี้สิน แต่คนโดยรอบของคุณนะเขาก็ดูแลกันเป็นอย่างดี ไม่กระทบกระเทือนคุณไปมากกว่านี้ เรื่องที่ต้องแก้ไขก็คือจัดการหนี้สินของตัวเอง
อืม
ส่วนไพ่จะมีไพ่ที่เชื่อมโยงไปในแนวทางมูเตลูเหมือนกันค่ะ ถ้าถามว่าชาวกุมจะมูเตลูสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาองค์ไหนที่จะให้ท่านช่วยเหลือ หรือไปเล่าให้ท่านฟังเพื่อความสบายใจแล้วให้พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนะคะ ก็จะมีพระพรหมค่ะ พระพรหมเป็นพระพรหมในที่ทำงานก็ได้ หรือพระพรหมที่แยกราชประสงค์ที่เราสะดวกก็ได้ใกล้บ้านเรากับอีกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งก็คืออากงเฮ่งเจียหรือว่าไต่เสียหกโจ้ ถ้าคุณไปศาลเจ้าจีนแล้วยิ่งศาลเจ้านั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่เป็นอากงเฮ่งเจียก็อย่าลืมไหว้ท่านด้วย ถ้าแบบใกล้ๆตัวแอนก็เยาวราชหรือว่าที่วัดพนัญเชิงก็มีด้วยเหมือนกันอยุธยาก็อย่าลืมไปไหว้ท่านนะคะ
อืม
เป็นสิริมงคล
กรณีถ้าจะไปสื่อสารกับพระพรหมนะครับ ถ้าติดใจหรือว่าอึดอัดเรื่องงานให้คุยที่ด้านหน้า
อืม
ถ้าคับข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องหรือทรัพย์สิน ให้คุยกับทิศด้านขวาหรือว่าซ้ายมือเรา
อืม
ถ้าคับข้องใจในเรื่องของความรัก ให้ไปคุยกับทิศด้านหลัง
อืม
ถ้าต้องการลูกหรือว่าปัญหาเรื่องบริวารหรือว่าเนี่ยหนี้สินเนี่ยมึงเป็นหนี้กูไม่จ่ายสักทีเนี่ย ทิศด้านซ้ายมือท่านหรือว่าขวามือเราไปให้ถูกทิศแล้วทุกอย่างจะเคลียร์
อืม
ในมุมโหราศาสตร์จะบอกชาวราศีกุมว่าคุณต้องคิดใหม่ทำใหม่นะครับในเรื่องของแก้ไข
อืม
คิดใหม่ทำใหม่สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมองมุมใหม่ให้ได้ หรืออีกมุมหนึ่งก็คือคิดใหม่แต่ทำเก่า
อืม
การรื้อฟื้นของเก่าอาชีพเก่าๆแนวทางเก่าๆวิธีการเก่าๆของเราเนี่ยตอนนี้เราทำอะไรอยู่เนี่ยมองข้ามไปเลยทำต่อไปไม่ไม่ไม่ใช่ว่าข้ามแบบทิ้งเลยนะเออมองข้ามตรงนี้ไม่ต้องไปปรับแปลงอะไรมันถ้าเรามีของเก่าที่จะเอากลับมาทำเอามาแมทได้ดึงของเก่าขึ้นมาดึงแนวทางเก่าวิธีการเก่าหรือว่าอาชีพเก่างานเก่าของเราเนี่ยเอากลับมาทำหรืออย่างน้อยๆเอาสิ่งที่เราทำอยู่นะขณะนี้เอาไปแตะให้มันใกล้เคียงกันหรือหรือดึงมามาแมทกันมาจอยกันให้ได้
อืม อืม
ทุกอย่างจะปลดล็อกได้แล้วเราก็จะก้าวข้ามความเป็นคนย้ำคิดย้ำทำได้โดยปริยาย
อืม
คราวนี้จะแนะนำน้ำหอมให้กับชาวราศีกุมบ้างนะครับชาวราศีกุมเนี่ยต้องการความสว่างความสดใสความ
ค่ะ
friendly มากขึ้นทั้งที่ปกติคุณก็เป็นคน
อืม
entertain นะใช่
Friendly อืม
มหาหงส์เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับชาวราศีกุมตอนนี้ตัวเราเองเนี่ยมีมีมีความขลังความบู๊ความลุยแต่ว่ามันมันไม่เสถียรบางทีมันก็เยอะบางทีมันก็ขาดมันต้องการการเชื่อมโยงระหว่างความมากกับความน้อยก็คือมหาหงส์อยู่ตรงกลาง
อืม อืม
มันจะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยมีเสน่ห์นะครับมีคนมานิยมชมชอบ กลิ่นต่อมาก็คือ น้ำหอมกลิ่นอาโปธาตุน้ำหอมกลิ่นธาตุน้ำนะครับหรือน้ำหอมกลิ่นพระแม่คงคาน้ำหอมกลิ่นพระแม่คงคาจะเสริมให้กับชาวราศีกุมเนี่ยนิ่งขึ้น
อืม
เย็นขึ้นมันจะไม่สุดโต่งมากขึ้น มันก็จะเหมือนน้ำหอมกลิ่นมหาหงส์นี่แหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าใช้ในวาระโอกาสที่มันใหญ่มากขึ้น
อืม
ใหญ่ในการเข้าสังคมใหญ่ในรูปแบบของการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใหญ่จริงๆใหญ่ในรูปแบบของการต้องเผชิญหน้ากับผู้ใหญ่ที่เคยมีปัญหากับเรา
อืม
ใหญ่ในรูปแบบของการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พรเราจะถูกขยายโดยปริยายเราขอร้อยเราอาจจะได้ล้านก็ได้เวลาเข้าหาผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้น้ำหอมกลิ่นพระแม่คงคานะครับทุกอย่างจะเย็นขึ้นแต่ขยายมากขึ้น
ก็ขออวยพรชาวราศีกุมภ์นะคะ ชาวราศีกุมภ์ที่กำลังประคับประคองเรื่องของการเงินอยู่ ขอให้มีโชคลาภ มีช่องทางการเงินดีๆเข้ามาค่ะ ใครที่คาดหวังความร่ำรวยต่างๆ ก็ขอให้ได้สมหวังดังใจค่ะ
คิดงานให้ได้งานคิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดถึงความสำเร็จก็ขอให้สำเร็จนะครับอยากมีชื่อเสียงก็ขอให้โด่งดังฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รับจัดพิธีบวงสรวงและเครื่องบวงสรวงโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะตั้งศาลยกเสาเอก บวงสรวงประจำปี บวงสรวงพระแม่ธรณีหรือศาลหลักเมือง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนชุดเล็กชุดใหญ่เราก็ยินดีให้บริการทักมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ